สวัสดีครับผมโอตะตัวปลอมวันนี้จะมาทำคลิปรวมความกากก็อดซิลล่าปะทะคอง และก็ต้องดักไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่บอกว่าผมไม่ได้ไปดูหนังจริงๆก็ขอแปะภาพตัวหนังไว้เลยนะครับว่าผมไปดูมาแล้วจริงๆนะครับผมกันพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะครับที่บอกว่าเราไปฟังจากคนอื่นคนนู้นคนนี้มาแล้วก็เอามานั่งทำคลิปอีกทีหนึ่งบอกไว้ก่อนครับเราดูเองศึกษาเองหาข้อมูลเองทั้งหมดนะครับผมอะไรที่มันผิดพลาดเราก็รับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับและในคลิปนี้จะไม่มีการนำภาพจากโรงหนังมาใส่ไว้ให้ดูอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ภาพประกอบก็อาจจะน้อยด้วยนะครับเพราะหนังมันเพิ่งเข้านะผมจะไปเอาภาพมามันก็จะผิดลิขสิทธิ์และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ชอบการโดนสปอยผมแนะนำให้คุณปิดคลิปนี้ไปได้ทันทีเลยนะครับเพราะในคลิปนี้จะมีการสปอยอย่างหนักหน่วงแน่นอนครับผมแนะนำให้ปิดนะครับใครที่ไม่ชอบแต่ถ้าเกิดว่าไปฟังแล้วโดนสปอยปุ๊บแล้วจะมาโวยวายในคอมเมนต์ไม่ได้นะครับเพราะถือว่าเราพูดเตือนแล้วนะครับ ว่ากันตามตรงเลยนะครับ ผมหาความกากหนังเรื่องนี้ไม่เจอคือมันไม่มีที่ติเลยอ่ะมันไม่มีที่ติเลยเว้ยคือตอนแรกที่ผมเข้าไปดูนะได้ประมาณยี่สิบนาทีแรกผมแบบเฮ้ยเจอเรื่องเจติแล้วเรื่องเจบทแล้วแต่พอดูต่อไปอีกประมาณยังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับไอสิ่งที่ตอนแรกที่ผมจะติเนี่ยมันถูกหักล้างทิ้งหมดเลยครับผมถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นนะครับอย่างอ่าไม่ใช่ The Star Wars ดิ Star Wars The Last Jedi เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าเขาใช้วิธีการไม่ตัดเข้าเจไดสู้กันนะครับแต่จะเป็นการคุยกันเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีเรื่องนู้นทีใช่ไหมทั้งเรื่องซึ่งมันน่าเบื่อเว้ยแต่หนังเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องนี้มันฉลาดมันเข้าใจวิธีทำนะครับผมว่าจะต้องทำยังไงให้คนดูเนี่ยผูกติดไปกับมันและชอบมันแล้วก็ตามติดไปกับมันนะครับโดยไม่ใช้ฉากคองกับก็อดซิลล่าเนี่ยมาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวหลักมากจนเกินไปซึ่งหนังเนี่ยมันมีการพูดถึงตรงนั้นตรงนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วบอกว่าจะทำอะไรเนี่ยมันทำเลยอย่างเช่นฉากหนึ่งนะครับมันมีตัวละครเนี่ยนั่งคุยกันว่าเราจะต้องไป Hollow Earth เพราะ Hollow Earth เนี่ยอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดของคองกับก็อดซิลล่าหรือ monster ที่ขึ้นมาบนโลกถ้าเป็นหนังอย่าง Star Wars ใช่ไหมก็คงจะไปภาคต่อไปถึงจะไปอะไรแบบนี้หรืออาจจะคุยกันสักครึ่งเรื่องแต่หนังเรื่องนี้ครับมันโยนกฎเกณฑ์โยนแนวคิดทุกอย่างทิ้งหมดเลยครับและก็พาคนดูไปถึงจุดที่มันพูดถึงณตอนนั้นเลยบอกจะไปอีกภพหนึ่งก็ไปเลยบอกจะทำนั่นทำนี่ก็ทำเลยไม่มีการยืดยาวครับผมไม่มีการโมเหม็นมีแต่น้ำไม่มีครับผมมีแต่เนื้อเน้นๆและอัดแน่นเต็มไปด้วยฉากตื่นตาตื่นใจอ่ะถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยเวลามันตัดเข้าฉากคุยฉากอะไรพวกนี้คุณก็คงจะเบื่อกันใช่ไหมครับแต่หนังเรื่อง Godzilla ปะทะคองเนี่ยไม่มีเบื่อเลยครับเพราะสิ่งที่มันคุยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ายังไงเดียมันทำให้คนดูเนี่ยอยากค้นหาอยากรู้อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้นและการวางบทเนี่ยมันไม่ยืดนะทุกตัวละครนะครับผมทุกตัวละครมีบทเท่ากันตั้งแต่ตัวคนยันตัวสัตว์ประหลาดอ่ะมีบทเท่ากันหมดเลยครับไม่มีใครด้อยกว่าใครทุเรศกว่าใครในเรื่องของฉากต่อสู้นะครับต้องบอกตรงเลยว่า มันอาจจะไม่เยอะนะครับผมอาจจะไม่ทั้งเรื่องเหมือนหนังแอคชั่นอย่างอควาแมนแต่ฉากต่อสู้แต่ละฉากเนี่ยมันทำให้เราจดจำได้ดีครับคือมันมีอะไรที่ทำให้เราสะดุดตาสะดุดใจแล้วก็จดจำได้ตลอดเลยนะครับการสู้ของคองกับก็อดซิลล่าเนี่ยสู้กันอยู่ทั้งหมดสี่ยกนะครับแล้วก็ spoil ให้ฟังเลยนะครับว่าเสมอกันโดยยกแรกเนี่ยไปสู้ในน้ำนะผมแน่นอนแหละว่าคองเขาแพ้นะครับเพราะก็อดซิลล่าเนี่ยว่ายน้ำได้ไวกว่าแล้วก็คล่องตัวกว่าเนาะคองเนี่ยแพ้ไปแต่พอขึ้นบกครับยกที่สองคองชนะครับแล้วก็มายกที่สามก็อดซิลล่าชนะนะครับผมแล้วก็ยกที่สี่เนี่ยอันเนี้ยต้องบอกตรงๆว่าที่ผมมองว่ามันเป็นเสมอกันและตัวหนังเองก็ทำให้คิดแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าทั้งสองตัวนะครับทั้งคองและก็อดซิลล่าเนี่ยช่วยกันปราบเมกากอดซิลล่านะครับผมซึ่งต้องบอกตรงนะถ้าเป็นเมกากอดซิลล่าในภาคเก่าๆเนี่ยมันก็คงจะแบบเดินช้าๆพ่นลำแสงอะไรแบบนี้แต่ในหนังเรื่องนี้ก็ผมผมบอกเลยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนดูกันดั้มอ่ะแม่งมันมันนะที่พูดอย่างเงี้ยคือแม่งมันมากอ่ะก็อดซิลล่าแม่งกลายเป็นของเด็กเล่นไปเลยอ่ะกลายเป็นแค่ของเล่นสำหรับไอ้เมกากอดซิลล่าโดนทั้งกระทืบโอ้โหแบบ สุดยอดอ่ะแต่พอคองเข้ามาช่วยนะครับผมคองเข้ามาช่วยช่วยกันปราบไอ้เมกากอดซิลล่าเนี่ยโอ้โหแบบมันดูเดือดมากครับแล้วเผื่อใครจะสงสัยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วคองมันเอาอะไรไปสู้กับก็อดซิลล่าวะคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรไอ้ลำแสงใช่ไหมลำแสงพลังนิวเคลียร์อะไรแบบเนี้ยคองเนี่ยมันไม่มีพลังนะครับแต่ว่าคองเนี่ยมันมีด้วยความที่ร่างกายเขาเนี่ยมันเหมือนมนุษย์ใช่ไหมครับผมมีความกำยำความใหญ่อะไรแบบเนี้ยท่าต่อสู้ของเขานะครับเลยว่องไวแม่งเหมือนดูมวยปล้ำผมลองคิดดูปีนตึกสูงๆกระโดดลงมาทุ่มจับรัดคอเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแม่ง มันชิบหายอะคุณแบบมันมากนะครับนี่ถ้าเกิดว่าในหนังเนี่ยก็ซิล่าไม่มีไอ้ลำแสงนะครับผมบอกเลยว่าคงสู้ของไม่ได้แน่ๆนะครับแต่จริงๆมันก็สู้ได้แหละนะครับก็สูสีกันนั่นแหละนะครับผมส่วนอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบและทางคนที่ผมไปดูด้วยเนี่ยนะครับเขาชอบมากๆนะครับก็คือฉากที่ก็อดซิลล่าเนี่ยพ่นไฟนะครับผมพ่นลำแสงเนี่ยลงไปจนถึงอีกภพหนึ่งเลยนะครับลงไปแบบแม่งอลังการมากอะคุณลองคิดดูฉากนี้แม่ง สุดยอดมากครับและด้วยความที่ภาคที่แล้วนะครับผมคนมันบ่นกันเยอะนะครับบ่นกันเยอะว่าก็อดซิลล่าเนี่ยไม่อยากให้ก็อดซิลล่าเป็นตัวดีที่เข้าข้างมนุษย์อยากให้ก็อดซิลล่าเป็นแค่สัตว์ตัวหนึ่งทำตามสัญชาตญาณภาคนี้จัดหนักจัดเต็มครับผมเขาแก้จุดผิดพลาดแก้ข้อผิดพลาดทั้งหมดครับแล้วทำมันออกมาได้ดีก็อดซิลล่าในภาคนี้ไม่สนควยอะไรเลยครับ ไม่สนเลยสนแค่สัญชาตญาณตัวเองอย่างเดียวก็คือการจะเป็นใหญ่ไม่ว่าจะเมืองไหนหน้าไหนใครก็ตามก็อดซิลล่าเผาทิ้งหมดครับทำลายทิ้งหมดเลยครับผมไม่สนใจอะไรเลยถือว่าเป็นการตอบโจทย์แฟนๆได้ดีมากแล้วก็ตอบโจทย์ผู้ชมได้ดีเหมือนกันนะผมคือก็อดซิลล่าในภาคนี้ไม่ได้ร้ายและก็ไม่ได้ดีนะครับผมอยู่กลางๆเหมือนคองอ่ะคองก็ไม่ได้ร้ายและก็ไม่ได้ดีนะครับผมเออนะครับคือทุกอย่างมันลงตัวนะผมรูปแบบทุกอย่างที่เขาคิดมาบททุกอย่างมันเซตไว้ดีมากครับผม ผมไม่ได้ดูหนังที่มัน ดีแบบเนี้ยมานานแล้วนะลองลงมาจากอควาแมนเนี่ยหนังเรื่องนี้ผมให้เลยครับผมคือไม่ใช่ลองลงมาจากอควาแมนดิหลังจากอควาแมนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่มีหนังแบบเนี้ยมานานแล้วอะเพราะอควาแมนเนี่ยตอนที่ผมไปดูใช่ไหมมันเป็นหนังที่เราโยนตะกะทุกอย่างทิ้งครับแล้วเราสนแค่อย่างเดียวคือความมันความสนุกนั่นแหละครับผมแบบที่อควาแมนเป็นและในก็อดซิลล่าปะทะคองเขาก็ทำแบบนั้นครับเขาทำแบบนั้นเลยโยนทุกอย่างทิ้งและเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมเนี่ยแบบเต็มหนักเต็มเหนียวครับผมทั้ง Easter egg ให้แฟนๆมีเฮทั้งโอ้โหแบบสุดยอดครับใครที่ไม่เคยดูก็อดซิลล่ามาเลยสักภาคก็จะมีการพูดถึงแต่ไม่ยาวนะเออถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นหรืออย่าง Star Wars เงี้ยมันคงจะคุยกันลาก ยาวไปเรื่อยอะไรแบบนี้แต่หนังเรื่องนี้ไม่ทำแบบนั้นครับเขามีวิธีเล่ามีวิธีบอกนะครับผมอย่างที่บอกแหละเวลาในหนังเนี่ยมันพูดว่าจะทำอะไรมันทำเลยครับผมและสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดอย่างนี้จะว่าผมอวยก็ได้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าแม้กระทั่งสำนักรีวิวเองนะครับหลายๆสำนักก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับผมถือว่าเป็นหนังที่แบบโอ้โห ในประวัติศาสตร์เลยนะถือว่าเป็นในประวัติศาสตร์เลยครับที่ดูเดือดมันมากครับผม ทุกฉากทุกตอนมีสิ่งที่ให้จดจำหมดนะครับเออ แหมนานๆทีจะเจอหนังแบบนี้สักเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปดูเลยนะครับใครยังไม่ไปดูลังเลอยู่ไปดูเถอะครับเชื่อผมราคาบัตรสองร้อยหรือจะรออีกสักอาทิตย์นึงให้ตั๋วลงก่อนเนี่ยไปดูเถอะครับเชื่อผมนะไม่ว่าจะกี่ร้อยต้องไปดูนะครับยิ่งใครดูบน iMac นะบอกเลยยิ่งสะใจครับผมยิ่งสะใจเพราะจอ iMac มันใหญ่ไงมันใหญ่มันจะเห็นได้กว้างขึ้นแต่แต่แบบที่ผมดูเนี่ยแบบพรีเมียมที่ผมดูมาเนี่ยนี่ก็จอใหญ่แล้วนะเออจอใหญ่แบบสะใจแล้วดูแค่นี้ก็แบบสุดแล้วอะทั้งเสียงทั้งงานภาพหูคุณ แบบเขาเก็บงานได้ดีอะไม่รู้จะพูดยังไงอะอธิบายมาให้คุณไม่หมดอะยิ่งในเรื่องของเพลงประกอบนะหูเหี้ย เขาเอาความเป็นหนังของคองภาค Skull Island อะมาใส่กับภาคเนี้ยได้ลงตัวมากครับได้ลงตัวมาก ไม่รู้จะพูดยังไงต่อเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่ามันดียังไงทำไมมันถึงไม่มีความกากเชื่อผม ไปนั่งดูด้วยตัวเองเถอะครับเชื่อผมแล้วคุณจะเข้าใจความรู้สึกผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้รับเงินจากโรงหนังไหนมาทั้งนั้นนะครับสิ่งที่ผมพูดออกไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความจริงนะครับผมมันเป็นความจริงบางคนอาจจะบอกว่าทำไมถึงใช้ชื่อโรงความกากทั้งทั้งที่ไม่มีความกากเลยคือมันเป็นชื่อรายการของช่องผมนะครับผมเองก็ไม่อยากไปเปลี่ยนชื่อรายการนะครับผมเพราะในโรงความกากของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใส่ข้อดีไว้นะครับเพียงแต่ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่มันไม่มีข้อเสียไงเลยพูดแต่ข้อดีของมันนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับคือผมเนี่ยเคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมในคลิปเพลง บี ที เอส นะครับผมเพลงที่ชื่อว่า Dynamite นะครับที่พูดข้อเสียแค่ข้อเดียวที่เหลือก็เป็นการพูดข้อดีหมดนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ต้องการเขาจะมาตินะครับผมก็อยากให้ฟังแล้วก็ใช้เหตุผลกันนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้ชื่อรายการมาดักคนดูอย่างงู้นอย่างนี้นะผมก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับผมแต่ละช่องจะมีชื่อรายการเป็นของตัวเองนะครับและถ้าใครบอกว่าใช้คำว่ากากมันไม่ดีมันดูถูกผู้กำกับอย่างงู้นอย่างนี้ผมต้องถามคุณนะครับทำไมช่องอื่นถึงใช้ได้ ช่องอื่นตั้งว่าเหี้ยตั้งว่ากากคุณกลับมองว่ามันตลกเขาใช้เพื่อความตลกเอ้าคุณก็บูลลี่หนังอะดิเพราะคุณมองว่ามันกากอย่างงู้นอย่างนี้ใช้คำนู้นคำนี้มันก็เหมือนกันถูกไหมคืออะไรก็ตามที่มันมาจากช่องโอตะตัวปลอมคุณก็จะมองว่ามันเหี้ยหมดเลยครับแต่ก่อนใช้คำว่ารวมข้อเสียคุณก็บอกว่าคุณจะไปพูดถึงข้อเสียเขาได้ไงอย่างงู้นอย่างนี้เกาะข้อเสียเขาเห็นไหมช่องผมก็อย่างนี้แหละครับเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าคุณอคติกับผมไม่ว่าผมจะทำอะไรคุณก็จะบอกว่ามันผิดนะครับแต่ถ้าช่องนั้นเป็นช่องที่คุณชอบคุณก็จะบอกว่ามันถูกนะครับเขาแบบนั้นเขาแบบนี้เขามีเหตุผลอย่างงู้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ